สวัสดีค่ะ วันนี้ BanInzee จะพามาอัปเดตฝรั่งหงจ้วนสือทรงกลม รุ่นที่2ของบ้านเรากันนะคะ เป็นรุ่นที่2ของต้นนี้เลยค่ะ ต้นเดิมนะคะที่ปลูกในถังสี เห็นต้นเล็กๆอย่างนี้นะคะ แต่รสชาติไม่ธรรมดาเลยค่ะ จากผลผลิตรุ่นแรกที่เราได้ชิมกันไปแล้วนะคะ ตอนนั้นลูกเขาอาจจะลูกเล็กอยู่ แต่รสชาติของเขาเนี่ยกรอบหวานแล้วก็ฉ่ำน้ำมากเลยค่ะ ครั้งนี้เราได้ลูกที่ใหญ่ขึ้นนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าต้นเขาเริ่มมีอายุมากขึ้น ก็เลยให้ผลผลิตที่รู้สึกว่าจะสมบูรณ์แล้วก็ผิวสวยน่ากินมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราต้องเอาไปล้างทำความสะอาดนิดนึงก่อนนะคะ และเดี๋ยวเรามาลองชิมกันว่ารสชาติเนี่ยจะสวยงามเหมือนกับหน้าตาเขาหรือเปล่า ขนาดทรงผลแล้วก็สีผิวเนี่ยค่อนข้างโอเคเลยค่ะ แต่ว่าความแก่เนี่ยน่าจะยังไม่เต็มที่ เม็ดผิวยังไม่ขึ้นมันเลย แต่เราใจร้อนค่ะ อยากชิมมากๆแล้วค่ะตอนนี้ โอเคเลยนะคะ เขาก็ยังคงความกรอบ หวานฉ่ำ แล้วก็ติดเปรี้ยวนิดหน่อย ก็คือกรอบแต่ว่าไม่แห้ง เนื้อไม่แห้ง ไม่แข็งเกินไปอะค่ะ ยังมีความฉ่ำน้ำอยู่ในตัว โอเคสำหรับเรามากๆเลยค่ะ รับรองเลยว่าถ้าใครได้ลองชิมเนี่ย จะหลงรักหงจ้วนสือแน่นอน รสชาติครบรส ไม่ต้องจิ้มพริกเกลือเลยค่ะ อันนี้เราผ่าเพื่อดูเม็ดข้างในกันนะคะ ดูสิคะว่าเม็ดเขาก็ค่อนข้างน้อยนะคะ แต่สีเนี่ยคิดว่าน่าจะแดงได้มากกว่านี้ เพราะเราอาจจะเก็บเร็วเกินไป แต่รสชาติได้แล้วค่ะ เข้มข้น เดี๋ยวเราลองเอาไปให้เด็กๆชิม ว่าจะถูกใจไหม ดูลักษณะจากสีหน้าแล้วเนี่ย น่าจะถูกใจอยู่นะคะ เด็กๆชอบมากค่ะ เฝ้ารอถามอยู่ทุกวันเลยเมื่อไหร่จะได้กิน วันนี้ได้กินสมใจแล้วค่ะ นอกจากเด็กๆจะชอบแล้วนะคะ แม่ก็ชอบค่ะ กินได้หมดทั้งลูกเลยค่ะ เพราะว่าเม็ดเขาไม่แข็ง เคี้ยวได้เลยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม BanInzee Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆก่อนใคร ขอบคุณมากๆค่ะ